สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับผมมีตัวของสินค้าเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วผมเองก็แอบใช้มาแล้วในระยะหนึ่งนะครับซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ที่ YSS ครับที่บางพลีนะครับที่ต้องบอกว่ามากันบ่อยๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นกันว่าตัวของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันเจ๋งอย่างไรมันดีอย่างไรอันนี้ confirm เลยว่ามันเจ๋งจริงนะครับแต่ว่ามันเป็น Limited Edition ด้วยนะครับมันคือโช้คอัพตัวของ YSS Air ครับซึ่งอยู่ตรงนู้นแล้วเราเดินทางมาดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ เปิดตัวมาเรียบร้อยอันนี้คือให้ดูกันก่อนบน mock up เลยนี่ที่วางๆอยู่นะครับก็จะเป็นโช้คอัพตัวที่เป็นของจริง นี่ YSS Air Suspension จะเห็นได้ว่ามันไม่มีตัวของสปริงแล้วนะครับมันจะเป็นโช้คที่มีลักษณะคือมีลมอยู่ด้านใน อยู่ตรงนี้นะครับเป็นกระบอกสูบลมอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการเติมลมได้โดยก็จะมีจุ๊บลมอยู่ตรงนี้นี่เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ตัวของที่เติมลมซึ่งทาง YSS มีแถมให้ด้วยเป็นตัวเติมลมดิจิตอลเติมอัดเข้าไปตามปอนด์ที่เขากำหนดว่าคุณน้ำหนักเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะเติมอัดไปได้ตามจำนวนเท่านั้นนะครับหรือว่าต้องการที่แบบว่าจะเป็น บรรทุกของก็เติมอัดไว้เผื่อเลยนะครับหลังจากนั้นครับตัวของชุดข้างในนะครับที่เป็นตัววาล์วลมนั้นสามารถที่จะปรับนะครับควบคุมได้โดยการปรับ rebound ตรงนี้นะครับนี่ด้านล่าง จะมี hard กับ soft นะครับปรับได้ เพียบเลยซึ่งปรับแต่ละครั้งเนี่ยเห็นผลนะครับก็คือจะนุ่มเลยนุ่มเลยอ่าประมาณนี้นะฮะโชว์ตัวให้ดูก่อนซึ่งณขนาดนี้ต้องบอกว่ามีการ warranty ด้วยนะครับสองปีครับ ดุๆเลยสองปีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวโช้คอัพลมนะครับที่เราเรียกว่าเป็น YSS Air เดี๋ยวผมแนะนำว่าพาเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าณขณะนี้เนี่ยตัวของ YSS Air เนี่ยเขามีการติดตั้งอยู่ในรถแล้วอ่ะมีรถอะไรบ้างนะครับเดินมาดูกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับ เริ่มต้นก็คือรถผมเองนี่แหละนะครับคันเทอร์โบแต่ว่าที่ผมใส่เนี่ยก็คือจะเป็นตัว YSS Air ที่จะเป็นสเปคตัวโหลดครับมันจะเตี้ยกว่าปกติหน่อยนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะเตี้ยจะเป็นรถจัดทรงซิ่งแบบนี้มันก็สามารถที่จะเตี้ยแล้วนุ่มได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามันนุ่มจริงตัวอย่างเช่นผมเพิ่งจะขี่ Forza Turbo ไปทริปล่าสุดนะครับที่ พัทยาก็ใช้ตัวของโช้คอัพตัวนี้แหละ YSS Air ตัวนี้แหละนะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันนุ่มมากขนาดว่าเวลาที่ว่าวิ่งทางทางหลวงหรือว่า เส้นบางนาก็ดี จะบอกว่าทางมันแย่มากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวของโช้คอัพจะเห็นได้ว่ามันนิ่งมันนุ่มนะครับมันไม่รู้สึกว่ากระโดดกระเดกกระดอกกระแดกกระดอกอะไรเลยนะฮะซึ่งอันนี้แหละครับก็คือสิ่งที่มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการซับแรงการขี่ทำให้เราไม่เหนื่อยได้นะครับ เป็นข้อดีของตัวโช้คอัพตัวนี้เลยครับ ซึ่งณวันนี้เนี่ยก็จะมีบรรดา dealer นะครับที่เป็นร้านดังๆของในในกรุงเทพรวมถึงปริมณฑลเดินทางมารับชมในเรื่องของตัวสินค้าแล้วก็การเปิดตัวด้วยนะฮะเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าก็ตอนนี้เป็นตัวของ Forza Standard อันนี้ Forza Standard นะฮะ อ่า ที่สำคัญก็คือตัวของแกนนั้นจะเป็นตัวชุด hard chrome แบบว่าโดนในเรื่องของโคลนเศษหินเศษดินเศษทรายก็ไม่เป็นไรนะครับอ่านี่เดินมาให้ดูนี่ เนี่ยลองให้ดูฮะนี่ โบ๊ทลิขิตครับ โบ๊ทไบค์สตอรี่อ๋อ สวัสดีครับ ลองดูเลยฮะอ่ะลองเลย นี่ตอนนี้คือโบ๊ทน่าจะหนักประมาณร้อยหนึ่ง ใช่ร้อยโลป่ะเออนั่นแหละ จะเห็นได้ว่าตัวของโช้คนะครับยังมีเรื่องของค่า stroke
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทเอาหมวกกันน็อกมาไหมครับ
ที่ทำให้นุ่มได้
เอางั้นเดี๋ยวผมเตรียมให้พี่
อ่านี่ฮะ เห็นไหมมันจะมันจะขึ้นแบบว่านุ่มนวลนุ่มนวลแบบ เนี่ยดูดเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เห็นไหมเห็นนะนุ่มนวลเลย อันนี้ก็จะเป็นสเปคของ Forza ที่เรียกว่าเป็นสเปค standard นะครับติดรถ แจ๋วนะครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคที่เป็น X-Max อ่า X-Max อ่า X-Max ก็มีตัวของโช้คแอร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นอย่างไรอ่านี่ฮะ แล้วก็ขี่ขี่กันไปแล้วนู่นก็คือเป็น Giorno Giorno Click ให้เขาไปลองกันก่อนอ่าเดี๋ยวลองลองดูก่อนลองได้เลยครับลองได้เลยครับครับผม เนี่ยครับซึ่งณขณะนี้นี่คือเขาจะลองขี่จริงเลยนะครับว่าตัวของโช้คอัพเนี่ยเป็นอย่างไรนู่นนะอยู่นู่นนะ ไปลองแบบเต็ม นั่นนะ Giorno Giorno Click X-Max นะครับเอาไปลองข้างนอกกันเลยทีเดียว นะฮะแต่จริงๆแล้วลองในนี้ก็ได้เพราะว่าเขาจะมีตัวของ station ที่สำหรับการทดสอบนะครับอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยครับจะให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันจะมีในเรื่องของสเปคมา ให้เราดูว่าสเปคในการเติมลมกับสเปคของเรื่องการ setting rebound เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ เนี่ยฮะจะมีเป็นแบบว่าเป็นอ่าเป็นเมนูเลยฮะแล้วก็ที่เติมลมก็คือเนี่ยครับที่ถืออยู่ อ่ะมาดูฝั่งนี้ดีกว่า มาดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นนะครับว่าใช้งานง่ายครับเติมลม คือครอบไปพอครอบแบบปั๊บกดดิจิตอลมิด ดิจิตอลดู ดึงออกก่อนเออของใหม่ฮะของใหม่มาเอี่ยมเลย อ่าอย่างอันนี้ก็คือเซตไว้เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
ค่าค่า standard คือยี่สิบเจ็ด
ถ้าก็คือ
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
น้ำหนัก
แปดสิบ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดจุดห้าแต่ว่านี้ที่พี่แจ้งมาคือในส่วนของน้ำหนัก
ใช่ น้ำหนักน้ำหนักโบ๊ทร้อยหนึ่งก็ต้องปรับประมาณสักสามเท่าไหร่
สามสิบเอ็ดจุดเก้า
สามสิบเอ็ดจุดเก้าอ่าสามสองแล้วกันอ่ะจิ้มไป ก็อย่างที่บอกคือมันสามารถที่จะ setting ค่าลมตามน้ำหนักตัวของคนขี่ได้นั่นเองนะครับเนี่ยครับก็จะมีตัวของที่เติมลมแถมไปให้ อ่าสามสิบสองและเรียบร้อย คร่าวๆนะครับอันนี้หนึ่งข้างสเปคที่โรงงานเติมมาให้ก็คือประมาณยี่สิบเจ็ดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งจริงๆผมก็ใช้ค่านั้นแหละเพราะว่าผมก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ อ่ะ แล้วก็แน่นอนครับเราก็ต้องเติมลมทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างขวา วิธีก็ไม่ได้ยากอะไรครับเนี่ยครับจิ้มเหมือนกับเติมลมล้อรถจักรยานนะครับอย่างนั้นเลย อ่า หันเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดดูว่าลมเท่าไหร่อ่านี่ก็คือลมค่าที่มาเดิมๆจากโรงงานอย่างที่บอกก็ยี่สิบเจ็ดไม่ก็ยี่สิบเจ็ดจุดห้าแต่ว่าเราต้องปรับเป็นสามสิบสองฮะ
อ่าใช่ครับตามน้ำหนักเลย
อ่าก็เติมตามน้ำหนักเลยก็เติมลมอัดเข้าไปแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเราน้ำหนักเท่าไหร่เราเซ็ตทีเดียวหนเดียวจบเลยนะครับแล้วก็สักสองเดือนก็ลองมาดูลมครั้งหนึ่งว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่โดยปกติรถผมจอดอยู่ก็ไม่ได้รั่วอะไรนะครับคือมีค่าของลมที่ค่อนข้างจะนิ่งจอดอยู่ร้านโออ่ะสองเดือน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะอันนี้ก็ปรับ rebound ตาม สามารถปรับคลิกตามได้เท่าไหร่ครับ กี่คลิก
ตัวนี้ก็ถ้าตามคู่มือก็จะอยู่ที่สิบห้าคลิก
สิบห้าคลิกก็คือค่าค่ากลาง
ใช่ใช่
อ่าสิบห้าคลิกนะครับ เห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่ามัน setting ง่ายมากเลย เอาล่ะตอนนี้เป็นสิบห้าคลิกแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นโบ๊ทที่ ลองขี่ดู อ่ะเสร็จแล้วครับ เชิญครับท่านท่านเจ้านาย ก็เป็นการ Setting ให้ดูแบบว่าจริงๆจังๆเลยคือ คุณซื้อไปเนี่ยคุณสามารถที่จะเซตตามน้ำหนักตัวของคุณได้เลยนะครับหนักเท่าไหร่ต้องการจะนุ่มแบบไหนมันปรับได้หมดเลยซึ่งอันเนี้ย ถ้าเป็นโช้คสปริงทำยากครับเพราะว่าคุณจะต้องมาดูค่า K ของสปริงว่าค่า K นั้นนะมันพอดีตัวของคุณไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าหนักไปคุณก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นตัวของตัว สปริง Heavy Duty เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้เติมลมไปทีเดียวจบเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือปรับค่า rebound ในการดึงขึ้นดึงลงได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอให้โบ๊ทไปลองขี่ดูนะฮะไปละ นี่เขาไปขี่กันสามคันเลยเมื่อกี้นี้นะครับ เชิญเลยครับท่าน ตอนนี้ท่านเป็นท่านเป็น นัก test อยู่คนเดียวเลยนะครับท่าน อ่า อ่ะไปละโบ๊ทไปละ ไปข้างนอกอีกต่างหาก ดู ไม่มีใครลอง station ข้างในเลยมีแต่ลองข้างนอกแบบเอาแบบไปขี่จริงจังเลยว่างั้นดีกว่า ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เลยรถ test หมดแล้วเหลือแต่รถผมนี่แหละนี่เหลือคันนี้คันเดียวอ่ะมาดูมาดู เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวของผมเนี่ยใส่กับตัวคันเทอร์โบมาเนี่ยขี่มาน่าจะประมาณเป็นพันโลเกินพันครับเกินพันโลไปแล้ว ซึ่ง ตัวของงานงานชุบงานอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นรอยหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะว่าจริงๆทริปล่าสุดเนี่ยไปลุย พัทยามาเนี่ยเจอโคลนเจอน้ำอะไรสารพัดเลยก็กลัวเหมือนกันว่าตัวของ hard chrome ตัวนี้จะเป็นรอยแต่สรุปแล้วก็คือมัน hard anodized ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือว่าเขามีการรับประกันอยู่แล้วว่าจะเป็นอย่างไร
ในอนาคต Zontes จะมีไหมครับ
ในอนาคตของ Zontes ก็ ต้องลองดูกระแสกันครับว่าน่าสนใจหรือแบบคนสนใจเยอะไหมเพราะว่าตอนนี้ที่มีผมก็ว่ามันก็ครอบคลุมของตลาดทั่วๆไปแล้วคือ Forza X-Max เอ่อ Giorno Click นะครับโดยประมาณประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้า Zontes สนใจก็เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่ามันก็ดีนะคือสวยด้วยไม่เหมือนใครด้วยแล้วก็เอาจริงๆคือมันนุ่มจริงๆนะครับ
ซึมซึมง่ายไหมครับ
ซึมง่ายไหมก็อย่างที่ผมบอกคือเขารับประกันสองปีครับแล้วก็ที่ผมขี่มา ที่เป็นค่า default จากโรงงานเขาเติมมาให้ผมยี่สิบเจ็ด เมื่อก่อนไปพัทยาผมก็เช็คใหม่ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับก็ยังคงเป็นค่าเดิมแสดงว่าตัวของสอนจุ๊บตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ตัวของซีลก็ไม่ได้รั่วอะไรดังนั้นก็เลยบอกได้เลยว่าใช้มาเนี่ย น่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วแหละก็ยังไม่ซึมอะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือชอบมากคือความนุ่มของมันมันนุ่มจริงนะครับ ประมาณนี้ครับผม รถก็ไม่ค่อยได้ขี่ก็ต้องเก็บงานนิดๆหน่อยๆ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวรถของผมเนี่ยมันจะเป็นตัวโชคอัพที่เป็นสเปคโหลดฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นทรงแบบเรียวๆหน่อยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยก็โหลดไปสองนิ้วเหมือนกันด้านหลังก็จะเป็นตัวของ YSS Air ที่เป็นตัวโหลดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ คนที่เขาขี่เขากลับมากันก่อนเพราะว่าเขาไปลองกันไกลอ่ะมาคันแรกแล้ว X-Max ไม่รู้ว่าใช่ไหม น่าจะใช่แหละมาแล้วหนึ่งคน โอ้โห ซัดมาเลยนะฮะเขาเรียกว่าซัดมาเลย อ่ะ คันแรกมาแล้วคันสองมาแล้วอ่ะถามคันแรกก่อนเลยเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับ โอ้พี่ชอน feeling แรกที่เราเอ่อได้ขี่โช้คตัว YSS Air ลมนี่นะ
ครับผม
feeling มันมันมันต่างกับสปริงเยอะเลย
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
คนละเรื่องพี่มันเอ่อได้ลมว่านุ่มนุ่มหนึบอะครับ
อืม อ่า
เหมือนที่พี่จอนบอกเวลาเข้าโค้งเนี่ยผมมีได้โอกาสทดลองโค้งใช่ไหมฮะ
อ่า โอ้ไปเล่นโค้งเลยเหรอ
ใช่ครับ
สุดยอดมาก
ไม่มีอาการสับเลยเหมือนที่พี่จอนบอก
ใช่ อืมมันเข้าแบบเนียนๆเลยนิ่งๆเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ feeling ต่างกับสปริงแน่นอนนุ่มหนึบ
อ่ะ นุ่มหนึบ
นุ่มหนึบเอาอยู่
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
มาสายคลิกมาไวไปไวเป็นไงบ้างครับไปลองมาแล้ว
อ่าดีมากครับพี่ การซับแรงกระแทกอะไรดีมาก
อืม
แล้วก็ ขอบสะพานไอ้คอสะพาน
อืม
ไม่โยน
อ่านั่นแหละ
นิ่ม
คือลงมาปั๊บปุ๊บไปสบายๆเลย
ใช่ครับ
สรุปคือมันนิ่มจริง
นิ่มจริงฮะ
แล้วมันย้วยไหม
ไม่ย้วยนะพี่เข้าโค้งอะไรก็ไม่โยนไม่เด้งไม่อะไรเลย
อืม เหมือนที่พี่บอกเลยป่ะว่าเวลาเข้าโค้งปั๊บมันดูดไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ดีดีมาก
ดี <laughs> ดีนะ
ถูกใจเลยอะ
ถูกใจเลยอันนี้คือของคลิกนะครับที่เป็นโช้คเดี่ยว
ใช่ครับ
นะครับ
อยากได้ไปใส่รถตัวเอง
<laughs> เดี๋ยวลองว่ากัน
โอเค
เดี๋ยวมีคันนึงนี่ Giorno Giorno อ่าเมื่อกี้นี้ Giorno ใครลอง
ได้เลย ลองที่ลูกระนาดเล็กได้เลย
อ่า
เอากี่ดิ
อ๋อ ได้ลองมาแล้วใช่ไหมครับเป็นไงบ้างครับ
ครับนุ่มนุ่มมากครับเกาะดีด้วยครับผม
นุ่มมาก เข้าโค้งดีไหมครับ
ดีมากครับ
มันดี
นุ่มกว่าสปริงเปลี่ยนโช้คคนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือ ถ้าเกิดว่าขี่จริงๆคือรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ ดีมากดีดี
ดีมากโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ อ่านี่ก็คือตัวของ Giorno นะครับที่เมื่อกี้นี้พี่ศักดิ์เข้าไปลอง เนี่ย ขี่ไปถึงร้านแล้วกลับเลยโอ้โหโหดมาก อ่าจะลองสองคนอ่าเดี๋ยวลองดูเห็นไหมผมบอกแล้วติดใจกันหมดเลย
feeling ดีพี่จอน
feeling ดี
ดีครับดีครับเอ่อผมก็ไม่เคยขี่เอ่อโช้คหลังนี่เป็นโช้คลมอย่างนี้มาก่อนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองก็ประทับใจครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี
อ่าฮะ คือจริงๆโช้คลมเองผมก็เคยได้ลองมาแล้วแต่ว่ามันไม่นุ่มอย่างเงี้ยมันกระด้าง
ต้องลอง ครับ ครับ อ๋อ
อันนี้คือมัน setting แล้วมันนุ่มนวลมากเลย
ครับ ใช่พี่จอน
แล้วมันปรับง่ายด้วย
ก็ คือการปรับอะมันปรับแค่ rebound อย่างเดียวใช่ไหมเราทำความเข้าใจง่ายผมว่าแล้วทางเวทเอ่อ
อ่า อ่าฮะ
Y S ก็มีคู่มือเอ่อ
ครับผม
ให้ setting ได้ไม่ยาก
อือฮึ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เอามาอีกสักคันหนึ่งมานี่ YSS Air กับ Forza ยิ้มมาเลย เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
หนึบอยู่ครับ เวลาโค้งลองผมลองใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ
ร้อยยี่
ไม่ถึงครับประมาณน่าจะแปดสิบอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ถึง มาฮะ
อ่าเราลองใช้ความเร็วก็ เวลาเหมือนแบบมัน smooth จริงๆ
มันมันนุ่มอย่างที่ผมบอกไหมคือแบบมันจะแบบดูดไปเลยนุ่มๆได้ลองจ้ำสะพานไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ จัมสะพานเหรอมัน
อืม ลูกระนาดหรืออะไรเงี้ย
รถมันเยอะใช่รถรถอ๋อจัมจะมีจัมอยู่ครับจัมอยู่ตอนนี้ว่า
อือฮึ ลงมาแล้วนุ่งเลยไหมนิ่งแบบ
ใช่ความความหนึบมันเนี่ยเราเราเรารู้สึกได้อยู่
อ่า โอเค
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ที่เหลือก็เป็นเรื่องกับเราปรับ rebound หาเอา
อ่า
ใช่ครับแล้วแล้วแต่น้ำหนัก
โอเค
ประมาณนั้นใช่
ก็คือพอใจกับสิ่งที่เขาทำมาใหม่
ถือว่าโอเคเลยใช่
ถือว่าโอเคอยู่โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม อ่าก็จะได้เรื่องเป็นเรื่องของการยืนยันนะครับว่าตัวของโชคอัพนั้นมันดีจริงเพราะว่าเนี่ยลองทุกรุ่นเลยนะ Forza Click X-Max แล้วก็ Giorno นี่ก็คือตัวโชคอัพแอร์ที่ณขณะนี้เขามีอยู่นะครับเขามีอยู่
ความร้อนมีผลต่ออากาศภายในกระบอกไหมครับ
ความร้อนมีผลต่ออากาศในกระบอกไหมไม่มีครับผมลองแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกคือเราขึ้นเราลงเราขึ้นเราลงแบบว่าเป็นเป็นพันๆเป็นหมื่นๆรอบเนี่ยต่อการออกทริปหนึ่งครั้งเนี่ยกลับมาในเรื่องของตัวลมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับแสดงว่าตัวของระบบการเก็บลมเนี่ยหรือว่าตัวที่เป็นซับข้างในของตัวแอร์เนี่ยมัน work มากฉะนั้นตอบโจทย์ครับผม
Compression ได้ไหมครับ
ปรับ compression ก็คือการใช้ ตัว ตัวเริ่มต้นค่าของเขานี่แหละครับก็คือค่าลมนี่แหละครับมันจะสามารถที่จะไปด้วยกันได้
เงื่อนไขการรับประกันเป็นยังไงบ้าง
เงื่อนไขการรับประกันก็รับประกันสองปีครับพวกซีลรั่วหรืออะไรเงี้ยก็คือสามารถเคลมได้แน่นอน
รับรับน้ำหนักได้เยอะไหม
แล้วน้ำหนักได้เยอะไหมเป็นร้อยโลครับ ในคู่มือรู้สึกว่าร้อยยี่สิบได้มั้งใช่ไหมแบงค์
ครับพี่
เราเติมลมแล้วให้น้ำหนักคนที่ซ้อนหรือว่าไอ้คนที่ขี่เนี่ยประมาณสักร้อยยี่สิบเราสเปคเราไหวไหม
โอเค อันนี้ต้องบอกกันว่าถ้าเกิดตามสเปค
อืม
ของ Forza นะ ผมยกตัวอย่าง Forza แล้วกัน
อ่าอ่าฟอร์ซ่า
Forza เนี่ยจะรับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า กิโล แล้วก็สูงสุดเนี่ยตามตารางคู่มือเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมครับ
อ่าโอเค
รวมทั้งสองคนประมาณว่าคนขับขี่เนี่ยหนักประมาณ เจ็ดสิบ โล คนซ้อนหนักอีกประมาณ
อืม
เจ็ดสิบ โล แฟนตัวใหญ่หน่อย
อ่า อ่า
ก็จะใช้การ set up อยู่ปริมาณหนึ่งประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปด พี เอส ไอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็
อ่าอ่า
rebound เนี่ยก็หลีจาก สิบแปด คลิกมาเป็น สิบห้า คลิก
ห้าคลิกโอเค
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยตั้งแต่น้ำหนักเบาจนถึงแบบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล
ใช่ครับ
ตัวของ Air เอาอยู่
เอาอยู่ครับพี่ เอาอยู่ครับ
อ่า
แล้วจริงๆแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณบินโยอธิบายด้านบนว่าเป็นเรื่องของการ
อืม
balance น้ำหนักครับตำแหน่งของการนั่งเนี่ยมันมีผลกับน้ำหนักด้วย ดังนั้นเนี่ยน้ำหนักที่บรรทุกครับตัวเนี้ยมันเอาอยู่สบายๆครับเพียงแต่ว่าอาจจะมี feeling ที่แตกต่างไปถ้าเกิดว่าบรรทุกหนักมากแล้วต้องอัดลมเพิ่มเข้าไป
อืมอืม
เชยประมาณนี้ครับ
แต่โดยโดยรวมๆเลยถ้าเกิดว่าเรา setting ตามสเปคเลยนุ่มนวลแน่นอน
นุ่มแน่ๆครับเรื่องนุ่มเนี่ยต้องถามพี่จอนเพราะตอนนี้พี่จอนขี่มากกว่าผมอีก
อ่า อ่า ประมาณก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ
<laughs> ครับผม
สุดท้ายสุดท้ายวันนี้รู้สึกว่าเขาจะเปิดราคาแล้ว
อ่าครับผม
จำราคาได้ป่ะ
จำได้ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
แต่โอเคครับราคาตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดใบเทาแล้วกันสิบแปดใบเทา
สิบแปดใบเทาคือของ Forza กับ X-Max แต่ถ้าเกิดว่าตัวเล็กเนี่ยอยู่ที่
อ่าใช่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่าครับผมราคา
อ่าฮะก็ราคาก็ยังโอเคอยู่นะ
ราคากำลังดีครับราคากำลังดีครับผมยังไงเดี๋ยวรอดูครับรอดูแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยเราเน้นเรื่อง
อืม
feeling ครับพี่จอนเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยบอกว่า
อือฮึ
the best นะ ครับนุ่มจริงๆแล้วปรับง่ายด้วยดูแลง่ายด้วย
The best
แล้วก็มองเห็นชัดเจนโดยเฉพาะรถสีดำเนี่ยใส่แล้วขึ้นสุด
ชัวร์ ชัวร์ น่ะสีดำขึ้น
เป็นลมเพียวๆมีน้ำมันไหมครับ
ลมเพียว
ๆ น้ำมันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีบางส่วนครับที่จำเป็นต้องมีการหล่อลื่นภายใน
ๆอ่า
แต่ว่าการทำงานหลักๆเนี่ยจะเป็นระบบลมครับผมเป็นลมเลยครับผม
เป็น Air Suspension
ไม่ใช่แบบว่าวูบไปเป็นลมนะครับคือเป็น
อ่าฮะ
Air Suspension ใช้ระบบอากาศ
อ่า
แล้วก็ตอบเผื่อด้วยบางคนอยากจะใช้เป็นไนโตรเจนก็ใช้ได้นะครับไนโตรเจนเนี่ยมันจะขยายตัวน้อยกว่าอากาศอยู่แล้วอย่างที่เราทุกคนทราบกันดี
อืม ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความนุ่มเนี่ยในเรื่องของตัวที่เป็นโช้คลมเนี่ยอย่าลืมว่าพวกที่เป็นลักษณะของรถบัสรถพวกแบบแพงๆสแกนอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
มันเป็นลักษณะของถุงลมล้วนๆเลยมันก็คืออารมณ์เดียวกันแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับเห็นบอกว่าราคารถรถยนต์หรือว่ากลุ่มที่ใช้
อืม
Air Suspension เนี่ยราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่
หลายแสนครับ
หลายแสนแล้วก็รถยนต์เป็นล้านหลายๆล้านขึ้นไปถึงจะมีระบบนี้นะครับอันนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ราคาจริงๆแล้วถามว่าแพงไหมผมว่าไม่แพงนะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวท็อปอื่นๆนะครับคือเป็นตัว
หลายแสน ถูกต้อง ถูกต้อง อ่า
top class เลยราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะหลายๆร้านที่มาวันนี้มีระบบการผ่อนบัตรผ่อนต่างๆนานาตกแล้วผ่อนเดือนละพันกว่าบาทสบายๆครับเป็นเจ้าของโช้ค
อืม อืม
Air Suspension ได้แล้ว
อ่าตามนั้นนะครับผมฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีเรื่องของการเปิดตัวรวมถึงบรรดาพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นร้านค้าก็มาดูแล้วก็มาทดสอบจริงๆนะครับกับตัวของ YSS Air Suspension เราจะจำหน่ายเมื่อไหร่
ตรงนี้ผมยังตอบไม่ได้เดี๋ยวรอต้องรอก่อน
วันนี้คือเปิดตัวพร้อมราคาแต่ว่าน่าจะมาเร็วๆนี้
ใช่ครับ จริงๆเนี่ยอันนี้เราก็รู้สึกนะผมรู้สึกว่าน่าจะพร้อมขายแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนทางหน้าเพจอีกสักนิดหนึ่งกลัวตอบผิดกลัวตอบผิดเดี๋ยวรอเกอร์กันนะทัวร์มาลงผมแย่เลย
อืม อืม อ่าโอเค ได้ ใครสนใจก็มาสั่งที่ผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็มีร้านอยู่แล้ว
ร้านอยู่ที่ไหนนะครับพี่
หน้านิวัฒน์หกสิบเอ็ด
อ่าไปไม่ไปไม่ถูกทำยังไงพี่
จอห์นไรเดอร์ช็อป เปิด Google Map เจอเลยอ่า
อ่าแถวนั้นมีที่เที่ยวเยอะไหมครับ
ไม่รู้ครับไม่เคยเที่ยวนะครับอย่าลืมนะครับ
ไอ้ยะ
Forza X-Max จะมีเป็นสเปคโหลดด้วยนะครับแล้วก็มี
ครับผม
Giorno แล้วก็มี Click
ครับ
ถูกไหมตอนนี้เรามีทั้งหมดกัน สี่ รุ่น
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เพื่อนๆถามว่าอนาคตจะมีของ Zontes หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกระแสก่อนละกัน ถูกป่ะ
คิดว่ายังไงก็น่าจะมีครบทุกรุ่นครับ ที่เป็นรถที่เป็นท้องตลาดนิยมอยู่นิยมอยู่แล้วนะครับ
อืม
มีอยู่แล้วครับ
อ่า คืออยู่แค่ว่าคุณลองเปิดใจแล้วมาลองทดสอบดูก่อนว่า เฮ้ย มันเจ๋งจริงอย่างที่พวกเราบอกหรือเปล่า เนาะ
ใช่ครับ
อ่าลองดูแล้วกันนะครับ กับตัวของโช้คอัพ YSS Air Suspension ใหม่ล่าสุดจาก YSS ครับ
ครับผม
ขอบคุณแบงค์ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่จอนมากครับ
ครับผม เอาละเดี๋ยวก็ทิ้งบรรยากาศเอาไว้ให้คนอื่นเขาจะทดสอบกันไปนะครับ เพราะว่าแน่นอนนะครับ เราจะต้องลองดูจริง ๆ เพื่อลองว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า เพราะมิฉะนั้นถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วมันใช้ไม่ได้ มันมันก็เท่ากับการโฆษณาชวนเชื่อแหละ คนสุดท้ายกันสุดท้ายเดี๋ยวไปลองฟัง ไม่เป็นไรคุยฟังด้วยกัน
พี่จอนข้ามหมดเลย
มาแบบว่าหัวฟูมาเลย อ่ะ
เอาเลยครับพี่ ผมขอเหน็บไมค์แล้วฝาก
อ่ะ
ครับ
พี่จอนถามด้วยเลยครับ
เจ้าเจ้านาย
ครับ
ตามสบาย
รู้สึกแตกต่างไหม
รู้สึกดีมากเลยพี่
รู้สึกดีมากเลย
คือต้องบอกงี้
อ่าเล่ามาเล่ามา
เอ่อไอถนนที่เราไป test อ่ะ
นรกเรียกว่านรก
อ่าแต่ว่ามันก็ยังมันมันโช้คมันทำงานได้แบบไม่เต็มที่
อืม
เพราะมันไม่ได้เจอจังหวะแบบว่าขึ้นสุดลงสุด
อืม
มันเจอแต่แบบว่าการทำงานแบบเป็นเขาเรียก low speed
เป็น อ่า
อ่าเป็น low speed เวลาเราขับขี่ในช่วง low speed อะต้องบอกเลยแม่งนุ่มมาก
อืม ใช่
นุ่มแบบว่า
มันไม่เหมือนกับโช้คสปริงอ่ะ
ใช่ใช่มันนุ่มมันเหมือนโช้คล่องหนอะแต่พูดเขาว่าเวอร์ไปนะแต่ว่าจริงๆครับผมรู้สึกงั้นจริงๆนะ
<laughs> อ่า ถูกต้อง
เออมันรู้สึกแบบนุ่มนวลใช่ใช่แต่ว่าพอเจอช่วง
smooth นุ่ม
high speed อะ
อ่า
คำว่าเจอช่วง high speed อะคือตัวตัวหนอนเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าตัวหนอนที่แบบว่าเมื่อกี้ผมขับมาผมก็แบบ
ลองกระโดดดู
ชนชนชน
อืมอืม
ผมว่ามันอาจจะแข็งไปสักนิดสักนิดนึงสำหรับผมนะ
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะ test อีกรอบอาจจะต้องปล่อยลมออกนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเรื่อง low speed work เลยสบายสบายผมบอกเลยสบาย
คือนุ่มแน่นอน
ยิ่งมีคนซ้อนน่าจะยิ่งนุ่มนะผมว่านะถ้าในช่วง
อ่า
low speed อ่ะ
อ่า ถูกต้อง
ใช่เออ
แล้วได้ลองเข้าโค้งไหม อีกข้อหนึ่ง
เข้าโค้งเข้าโค้งแต่ไม่กล้าเข้าแรงมากเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่ายางอะไร
อ๋อ กลัวๆไว้ก่อนโอเคแต่โดยสรุปแล้วก็คือหลายๆคนบอกว่าเข้าโค้งมาเนียนอย่างที่พี่บอกเลยใช่
<laughs> กลัวไว้ก่อน เนียนเลยใช่ไหมเออเออผมผมไม่ได้เข้าโค้งยากเลยวะ
โอเค ตามนั้น
ด้านด้านหน้าเป็น
โอ้โหจริง Pirelli นี่หว่า
Fox Sport Kit นะพี่
ก็ Pirelli เออตามนั้นแหละ
เออก็เลยดู
ด้านหน้าเป็น Fox Sport Kit ไม่ Fox เจ็ด Kit พี่ตัวนี้
อ่าเป็น
เป็นตัวโหลดด้วยพี่
อ๋อ
เป็นตัวโหลด
โหลดหน้า
อ๋อ
ด้วยโอ
โหลดหลังเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เค ก็โอเคอยู่ ตามนั้นแหละ thank you
work work พี่
พักพักผ่อนก่อน พักผ่อนก่อน ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าได้ลองกันจริง ๆ และสำหรับเรื่องของตัวที่เป็นโช้คอัพ YSS Air ที่เปิดตัววันนี้ ใครสนใจลองรอดูข่าวนะครับ ที่เพจของทาง YSS หรือไม่ก็ทางตัวแทนที่วันนี้เข้ามาประมาณ สิบ กว่าร้าน ร้านดัง ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าถ้าจะมาติดตั้งที่นี่เราก็จะมีบรรดาช่างฝีมือเทพๆพระการพระการทำตามหน้าที่ตามคิวด้วยนะครับผม เอาละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ